เจ็บมาทุกรายช้ำแค่ไหน
เฟอร์ซี่ เฟอร์ซี่จ๋า
เพิ่งจะร้องปีจะกลับแล้ว
เฟอร์ซี่ เอ้ยอะไรลูกนะ นี่เฟอร์ซี่ ร้อนร้อนดีกว่าเนาะร้อนว่าไงลูกฮะ ร้อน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  แมวข้างบ้านค่ะแมวข้างบ้าน แมวข้างบ้านอันนี้เฟอร์ซี่เฟอร์ซี่เฟอร์ซี่อย่าเล่นตัวสิลูก เฟอร์ซี่
เดี๋ยวป้านี้เป็นลมนะ
เออ ขอไปถ่ายหน่อยสิ อันนี้ชื่อเฟอร์ซี่ค่ะ เฟอร์ซี่เป็นแมวข้างบ้าน แมวข้างบ้าน หันหน้าหน่อยสิลูก เดี๋ยวเอาไปให้ดันเต้กัดเลยนะ ให้ดันเต้กัดเลยนะ ฮะไปหาดันเต้ไม่ให้ดันเต้กัดเลยนะ โทษถ่ายไม่ยอมให้แม่ถ่ายรูปเนี่ย
จับยัดเข้ากรงดันเต้ละ
จับยัดเข้ากรงดันเต้เลยนะ จะไปไหน เฟอร์ซี่แมวข้างบ้านค่ะ
ที่รำคาญ
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น จ๊ะเอ๋ ถ่ายจนได้เห็นไหม ไม่ฮะ